ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืน เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวช่วงแลงๆคือเก่านะครับมื้อนี้กิน ยำนะครับยำขนมเส้นหรือว่ายำข้าวปุ้นนะครับพี่น้องใส่อ่าปลาหมึกนะครับใส่ปลาหมึกอ่าก็เลยบ่มี ปลาทูครับก็เลยใส่ปลาหมึกแทนนะครับอ่าแนวใดมัน อะแดป ได้มันอ่าเข้ากันมันแมตช์กันก็ใส่ไปซั้นล่ะครับอ่าก็มีบักถั่วนะครับถั่วฝักยาวบักพริกพร้อมพริกใส่บ่เผ็ดเด้อครับมื้อนี้บ่เผ็ดอ่าปลาร้านะครับน้ำปลาแหน่จักหน่อยนะครับจานบักใหญ่พี่น้อง <laughs> สิกินเบิดบ่ครับนี่ซื้อกันชุดละยี่สิบบาทอีกแล้วนะครับ พู้นไหมครับ นี่นะครับจานบักใหญ่พี่น้องมาครับมาเอาอย่าอ้าปากเด้อล่ะ <laughs> เว้าเล่นนะครับมาครับมาแซ่บๆนำกันนะครับผักอ่ามีผักของมักอีกแล้วนะครับผักซี่นะครับผักผักอะไรเอ่ยเจาะอ่ากระดาษขาดนะครับผักซีนั่นเองนะครับตอบผักซี่นะครับพี่น้องอ่ะอันนี้สลัดนะครับผมสลัดแล้วก็ radish นะครับบักแตงกวานะครับผม อ่ามาครับมาพี่น้อง จาน <laughs> จานใหญ่จานนั้นอีหลีครับมึงเนี่ย มาเด้อพี่น้องมีสตอพร้อมนะครับใส่สตอลงไปพร้อมสตอบ่ได้บ่ได้แยกนะครับอ่าโชว์โชว์ภาพหน้าปกก่อนครับจักน้อยหนึ่งอ่า นี่นะครับได้แล้วครับ มาครับมาพี่น้องมาพร้อมกินนะครับกินกับผักซี่มันต่วยขึ้นง่ายคือหยังนี่นะครับ มาครับมา ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆสิหกโมงแล้วล่ะครับ หิวแล้วหิวแล้ว หิวข้าวแลงแล้วนะครับเคยกินยามนี้ก็หิวยามนี้ได้บาดนี้ อืม แซ่บ นัว ออกหวานจักหน่อยบ่ได้ใส่ บักนาว ลืมนะครับ เป็นยำต้องใส่บักนาวเนาะ ลืมแต่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะครับ ส่ำนี้ก็แซ่บอยู่ สุดยอดพี่น้อง ยำถึงบักพริกพร้อมปัญหามัน บักพริกเพราะว่าใส่เทิงพริกผงพริกหน่วยนะครับพริกหน่วยก็ใส่สามสี่หน่วยนี่แหละ ซอยหน่อยๆเอา สะตอครับ กินสะตอบ่ต้องย้านมีกลิ่นปาก ผักชีดับได้นะครับ ผักสีเขียวดับได้เด้อพี่น้องเด้อ บักเขือเปราะนะมื้อนั้นเนาะพี่น้อง พี่น้องหลายคนก็แนะนำมาอยู่นะครับก็ขอบคุณหลายๆบักเขือเปราะเนาะก็เคยกินดับสะตออยู่ครับ อืม ปลาหมึกก็ใส่ไป แรดีครับ อืม อืม เดี๋ยวเบิ่งอีกแล้วครับ ว่าสิบ่เหลียวเบิ่งก็ได้ <laughs> แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกครับหนวดมันบ่พี่น้อง สะตอ ช่วงนี้ ที่เขาวันแม่นะครับ ก็เลย ร้องเพลงเกี่ยวแต่กับวันแม่ ให้มันเข้ากับเทศกาลจักหน่อยนะครับ แซ่บพี่น้อง แนวมัก ปานนั้นเราบอกพี่น้องโดนๆกินเทื่อนึงว่าซั่นว่า <laughs> เห็นยายเพิ่นมาขายครับเลยอดซื้อให้เพิ่นบ่ได้ซื้อซอยยายเพิ่นไปนั่นแหละครับ แต่ยายเพิ่นขายดีๆครับ มีเหลือแต่น้ำกะทิว่าซั่นว่า น้ำปลาขายเบิดแล้ว นอกก็ซื้อชุดละ ยี่สิบคือเก่าล่ะครับ แต่ว่า บ่ได้เฮ็ดเบิดเดะนี่ครับ จ่งไว้อยู่ ย้านมันกินบ่เบิด ที่แรกใส่หลายกว่านี้อยู่ดอก มื้อนี้ย้านกินบ่เบิดครับ บักพริก ที่แรกว่าสิใส่หลายกว่านี้อยู่ครับ บักพริกอันแดงๆนี่นะ แต่ว่า ย้านใส่ไปก็บ่กิน เสียดาย แต่ว่าก็กินอยู่ดอกครับ ถ้ามันบ่เผ็ดหลาย บ่มีรสชาติหลายมันก็ บ่แซ่บเนาะ แต่มันมีแต่นัวแต่หวานหลายมันก็บ่แซ่บนะครับ มันต้องมีหลายรสชาติแหน่จักหน่อยมันจั่งสิ สิคักนะครับ อืม มาเด้อมาเด้อ อ่า ชัยวัฒน์นะครับ กับชนะชนนะครับ มามา มากิน นำครูมา นักเรียนมาเอิ้นผมแนวซั่นว่า ว่ามันเพิ่งกินไปบ่กี่มื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งกิน เอากินอาทิตย์ละเที่ยไป ขนมเส้นนี่อาทิตย์ละเที่ยจั่งซี้บ่พี่น้อง อืม สดกินบักพริกครับเมื่อกี้ เปียงหนึ่ง คักขนาด แล้วบักพริก บักพริกชี้ฟ้า สีแดงมันมันก็บ่ค่อยเผ็ดคักปานใดดอกครับ ว่าพื้นเรื่องมักนี่ เรามักสีมัน มันสีสด เฮ็ดอิหยังก็ชวนให้เราหิวแม่นไหมครับ ชวนกิน อืม อืม คือเผ็ดเหรอครับพี่น้องบัดนี้ คือเป็นเผ็ดๆเนาะครับเนาะ อืม อื้อหือ หอมสะตอ และดีต่างประเทศมันสิน้อยๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าผิวมันสิบ่ค่อยขรุขระ ประเทศไทยมีปลูกอยู่ภาคเหนือนะครับ เป็นโครงการหลวง มีพี่เพิ่นบอกนะครับ มีพี่เพิ่นบอกมา ว่าประเทศไทยก็มีคือกัน อืม ขออนุญาตกัดนะครับ อยู่โครงการหลวงว่าซั่นว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อทั้ง สามหมื่นแปดพัน คนนะครับ ตอนนี้ ซับสไครบ์ นะครับ ที่ติดตามกดติดตาม โนเฮ็ดคลิปมานี่ น่าจะครบหนึ่งปี บางเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะครับ ครบหนึ่งปีเดือนมิถุนาที่ผ่านมา อย่าว่ามุ่งมั่นเถอะเนาะพี่น้อง กิน มันต้องใส่ มือ มันจังคัก มันถึงจะถึงที่สุดนะครับ บางคนก็ถ่ายโนดกินอัน <laughs> มาม่าเผ็ด <laughs> อืม ใหญ่คักครับ สตอ กินมาม่าเผ็ดเกาหลี มันแพงครับห่อละสี่สิบแปดบาท น้ำเซเว่น กินห่อเดียวบ่อิ่ม อืม แซ่บครับ ขนมจีน หรือข้าวปุ้น แต่ละหม้องเอิ้นบ่คือกันเนาะครับเนาะ บ้านโนดเอิ้น ขนมเส้น ครับนี่เอิ้นขนมเส้น ถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะครับบ้านโนดเอิ้นขนมเส้นแต่ว่าภาษากลางก็ ขนมจีนนั่นแหละครับ แต่ว่าขนมซาวนี่คือ ขนมอ่าเส้นที่แบบว่า บีบสดๆนะครับแล้วก็ซาวขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาใส่น้ำเผ็ดน้ำ น้ำยามันนั่นแหละครับ อืม บ้านโนดเอิ้นขนมซาว ยังมีอยู่นะครับซุมื้อนี้ นำบ้าน เดี๋ยวมีโอกาสสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับต้องขออนุญาตเพิ่นนำ ถ้าเพิ่นบ่ให้เราถ่ายเราก็ บ่มีสิทธิ์ที่สิไปเฮ็ดนะครับ อืม มันดีดพี่น้องคำใหญ่ ขออภัยเด้อครับเด้อ อืม ชุดนี้ <laughs> ไว้ถ้าปิดท้าย เพราะว่ามันยังมีสตออยู่ครับ อืมเป็นหยังคือใส่ มือบ่ได้ละเส้นมันขาดบ่ อืมเส้นมันขาดอีหลีครับพี่น้อง ที่ได้ใส่ซ้อนแล้วบัด หมักแรดิช เป็นเฟียนจักหน่อย ใส่มือก่อนครับบัดนี้ เอาใส่ซ้อนนั่นดอก อืม บักพริก มาก่อนอยู่บัดสุดท้าย ตักออกก่อนครับ บ่กินดอก มันสิมาเผ็ดบัดท้ายมันบ่แม่น แซ่บครับ ต้องเคลียร์ออกแล้วครับ เผ็ดบัดท้ายบ่เอาบ่เอา เนาะ อืม ขนาดว่าเคลียร์ออกเข้าปากอยู่บางหนึ่ง พี่น้องว่า กินแบบนี้ก็ประหยัดเงินแล้วก็เหลือเงินหลายแล้วว่าซั่นว่า อ่า เฉลี่ยแล้ว เนาะตกมื้อละร้อยครับ เพราะว่าซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินไปกินเที่ยงแล้วครับ ก็สิตกมื้อละร้อยนะครับซื้อมากินยามมื้อแลงมาอัดคลิปให้พี่น้องนี่ก็หกสิบเจ็ดสิบบางทีก็ร้อยอยู่ครับ กินยามมื้อเที่ยงอาหารจานหนึ่ง อาหารตามสั่งเด้ครับพี่น้องสี่สิบบาทครับขั้นต่ำซุมื้อนี้บ่แต่ว่าหม้องสามสิบเราบ่รู้ว่ามีบ่อยู่อยู่นี่บ่ทันเห็น โอเคครับ เบิดแล้วเด้อ อืม ไคแน่แต่มันบ่เผ็ดครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ให้การติดตามช่องอ่า YouTube ครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับก็จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามต่อไปเด้อครับเด้อกด Subscribe นะครับรับการแจ้งเตือนการอัพคลิปของโน๊ต กดที่กระดิ่งนะครับแล้วก็กดรับการแจ้งเตือนนะครับรับข้อมูลนะครับก็เวลาโน๊ตอัพคลิปหรือออนสดก็สิเด้งดึงๆขึ้นเลยพี่น้องก็สิได้เบิ่งแบบ อย่างรวดเร็วนะครับผมก็สิได้เบิ่งรวดเร็วทันใจนะครับโอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆมื้อนี้นะครับขอบคุณอีกเทื่อนึงจังพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ